ทอมมี่ ฉัน ทอมมี่ ฟังฉันก่อน เขาเป็นผู้รับเหมา เขาเป็นผู้รับเหมาเข้าใจนะ ฉันเสียงานนี้ไม่ได้ ฉันเข้าใจ เอาไว้คุยกันพรุ่งนี้นะโอเคไหม พรุ่งนี้เราค่อยว่ากันอีกที ถ้างั้นฝันดีนะ
ไงคะ
ขยับหน่อยสิ
งานไม่ค่อยสนุกเลยสิ
ทำไมลูกถึงยังไม่นอนอีกมันดึกแล้วนะ
ให้ตายสิกี่โมงแล้วเนี่ย
มันเลยเวลานอนลูกไปนานแล้ว
แต่ก็ยังเป็นวันนี้อยู่นะ
ลูกรักพ่อขอลาตอนนี้พ่อไม่มีแรงสำหรับเรื่องพวกนี้แล้ว
นี่ค่ะ
อะไรนะ
วันเกิดพ่อไง เห็นพ่อเอาแต่บ่นเรื่องนาฬิกาพัง หนูก็เลยคิดอะไรได้น่ะ ชอบไหมคะ
ลูกรักนี่ม
อะไรนะ
ันก็ดีนะแต่พ่อว่ามันไม่เดินแล้วมันอาจจะ
เดี๋ยวไม่ โอ้ขำตายละ
ลูกไปเอาเงินจากไหนมาซื้อล่ะเนี่ย
ยาบ้าไงขายยาบ้าตัวแรงเลยด้วย
อ๋อดีเลยงั้นลูกก็ช่วยผ่อนบ้านให้แล้วสิ
ฝันไปเถอะ
ฝันดีแม่สาวน้อย
ฮัลโหล
ซาร่าหลานรักตามพ่อมารับสายหน่อย
ทอมมี่คะนี่กี่โมงแล้วคะเนี่ย
หลานต้องคุยกับพ่อหลานเดี๋ยวนี้มีเรื่อง
ทอมมี่คะ ฮัลโหล มีเรื่องอะไรกันเนี่ย บ้าจริงลืมเอาวันนี้ให้พ่อด้วยเลย พ่อ พ่อคะ เราได้รับรายงานก่อนหน้านี้เป็นการจลาจลที่จะเกี่ยวข้องกับโรคระบาดทั่วประเทศ
พ่ออยู่นี่หรือเปล่า พ่ออยู่ไหนกันเนี่ย
เราได้รับรายงานมาว่าเหยื่อที่ติดเชื้อจะแสดงอาการก้าวร้าวมากขึ้นและ
ก็ใกล้เลยนี่นา
เราต้องอพยพทุกคนออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ มีแก๊สรั่ว เฮ้ย รีบไป
ตอนนี้มีเสียงเอะอะโวยวายดังมาจาก
ออกไปจากที่นี่ซะ ทุกคนต้องออกไปจากตรงนี้เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พ่อคะ พ่อ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โทรศัพท์พ่อนี่นะ 8 สายไม่ได้รับ หายหัวไปไหนเนี่ย โทรกลับด้วย ฉันกำลังไป พ่ออยู่ไหน อยู่นี่เอง
ซาร่าลูกโอเคไหม
ค่ะ
มีใครเข้ามาในบ้านไหม
ไม่นะ ใครจะเข้ามาล่ะคะ
อย่าเข้าใกล้ประตูนะอยู่ตรงนั้นเอาไว้ละ
พ่อ หนูชักจะกลัวแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พวกคูเปอร์นะสิ มีบางอย่างแปลกๆไปเหมือนกับว่าพวกนั้นกำลังป่วยอยู่
ป่วยยังไงคะ
พระเจ้าเจมี่
พ่อคะ
ลูกรักมานี่มานี่เร็ว จิมมี่
ไม่เป็นไร
จิมมี่ถอยออกไป จิมมี่ฉันเตือนนายแล้วนะ อย่า ไปไป
พ่อ ยิงเขาเหรอ
ซาร่า
หนูเพิ่งเห็นเขาไปเมื่อเช้าเอง
ฟังพ่อนะ มีเรื่องแย่มากๆเกิดขึ้น แล้วเราต้องรีบออกจากที่นี่เข้าใจพ่อไหม
ค่ะ
ทอมมี่มาแล้วเร็วเข้าเร็ว
โอเค
นายหายหัวไปไหนมา รู้ไหมข้างนอกมันเกิดบ้าอะไรขึ้นบ้างเนี่ย
ฉันรู้มาบ้างแล้ว
โอ้ยตายสิ
มานี่เร็วลูกรักขึ้นรถเลย
เลือดเต็มตัวเลย
ไม่ใช่เลือดฉันออกจากที่นี่กันเถอะ
เขาพูดกันว่าคนครึ่งเมืองแม่งเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว
เราไปกันเลยได้ไหม
เพราะปรสิตหรืออะไรสักอย่าง ช่วยบอกทีเกิดอะไรขึ้น
ทีหลังนะ
ไงซาร่า เป็นไงบ้างสาวน้อย
ไหวอยู่ค่ะ เปิดวิทยุได้ไหม
ได้สิไม่มีปัญหา
ขอบคุณ
เฮ้ยไม่มีมือถือไม่มีวิทยุ ใช่เยี่ยมชิบหายเลย ไม่กี่นาทีก่อนนักข่าวยังพูดไม่หยุดเลย
พวกนั้นบอกให้เราไปไหน
เขาบอก กองทัพกั้นถนนตรงไฮเวย์ เราเข้าเขตทาวิสไม่ได้
หมายความว่าเราต้องออกไป ทาง71
71กำลังไปทางนั้น
บอกไหมคะว่าตายเท่าไหร่
น่าจะเยอะ เจอครอบครัวหนึ่งเละกันอยู่หน้าบ้านเลย
ทอมมี่
ใช่ โทษที
พระเจ้าช่วยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
พวกนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราไม่ใช่เมืองเดียว ตอนแรกพวกเขาก็บอกแค่ทางใต้ตอนนี้กลับมาพูดถึงชายฝั่งตะวันออกตะวันตก ให้ตายสิ นั่นฟาร์มของลูอิส หวังว่าหมอนั่นจะเอาตัวรอดได้นะ
คงรอดออกมาได้อยู่แล้วล่ะ
เราป่วยกันหรือเปล่า
ไม่แน่นอนจ้ะ
พ่อจะรู้ได้ไงคะ
พวกนั้นบอกว่าแค่คนในเมืองน่ะเราไม่เป็นไร
ไม่ใช่ว่าจิมมี่ทำงานในเมืองเหรอ
ใช่เขาทำ เราไม่เป็นไรหรอกเชื่อพ่อสิ
ก็ได้
มาดูหน่อยว่าเขามีอะไรให้ช่วย
นายคิดจะทำอะไรเนี่ยขับต่อไปสิ
พวกเขามีเด็กนะโจ
เราก็มี
แต่เรายังมีที่ว่างนะ
ขับต่อไปทอมมี่ นายยังไม่ได้เห็นแบบที่ฉันเห็นมาเดี๋ยวก็มีคนอื่นเข้ามาเจอ
น่าจะช่วยพวกเขานะ
โอ้ยสวยแล้วสิ ใจตกกันหมดทั้งเมืองเลยหรือไง
งั้น เราถอยหลังกลับไปก็ได้
เฮ้ยพวกมึงเป็นเฮียอะไรกันวะรีบไปกันได้แล้ว
โอ้เชี่ยเอ้ยหันรถกลับเร็ว
โอ้พระเจ้า
ทอมมี่ ทอมมี่
เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรกันวะเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยเมื่อกี้เห็นเปล่า
เออเห็นแล้ว
ให้ตายเหอะ
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย ไม่
เร็วหน่อยหลบไปสิวะ
พวกเขาหนีอะไรกันอยู่คะ
พาเราออกไปจากที่นี่
พยายามอยู่เนี่ยโอ้ย
ไม่นะ
เราหยุดไม่ได้นะทอมมี่
ฉันขับชนคนไม่ได้นะเว้ยเจ้า
งั้นก็ถอยหลังสิวะ
มีคนอยู่ข้างหลังเหมือนกัน
นั่นไงนั่นไง
เกาะไว้
ไป
พ่อคะ พ่อ พ่อ
อะไรนะ ถอยไปลูกถอยก่อน
หนูไม่เป็นไร พ่อคะ
พ่ออยู่นี่ลูกรักมาเร็วส่งมือมาให้พ่อ เป็นอะไรไหมลูก
หนูเจ็บขา
เจ็บมากไหม
เจ็บมากเลย
เราต้องรีบวิ่งแล้ว
โอ้พระเจ้า คุ้มกันเราด้วยมาเร็วเข้าลูก กอดพ่อให้แน่นๆ
โอเค พ่อคะหนูกลัว
ปิดตาเอาไว้นะสาวน้อย
โจระวัง
เอาแค่พ่อไว้ลูก
คลั่งกันหมดแล้ว
อย่าบอกนะซาร่า เราต้องออกไปได้พ่อให้สัญญา
ถอยก่อนพวกมันเยอะเกินไป ทางนี้เราต้องต่อนี้เร็ว ไปเลย เขาตายแล้ว แม่งเอ้ย
เราใกล้ถึงแล้วเราจะถึงแล้วลูกรัก
พวกมันจะพังรั้วแล้ว รีบไปเร็วหาทางออกจากที่นี่ เร็ว เร็วเข้า ขึ้นไปทางหลวงเลย
ว่าไงนะ
ไปไอ้ซาร่าฉันวิ่งหนีไม่ทัน
แต่ทอมมี่
ฉันจะไปเจอแกที่นั่น
ไปเร็ว
พ่อคะทิ้งอาไม่ได้นะ
เขาไม่เป็นไรหรอก เราใกล้ถึงแล้ว
พวกนั้นใกล้เข้ามาแล้ว พ่อ
ไม่เป็นไรลูกเราปลอดภัยเราปลอดภัยแล้วเฮ้ย เราต้องการให้ช่วยได้โปรดนี่ลูกสาวผมคิดว่าเธอขาหัก โอเค แต่เราไม่ได้ป่วย
ของพลเมืองสองคนอยู่นอกเขต ขอคำแนะนำด้วยครับ
พ่อคะแล้วทอมมี่ล่ะ
เราจะพาลูกไปที่ปลอดภัยก่อนแล้วค่อยกลับไปหาเขาโอเคนะ
ท่านครับ มีเด็กผู้หญิงด้วย แต่ ครับท่าน
ฟังนะเพื่อนเราเหมือนเพิ่งผ่านนรกมาและเราต้องการ เชี่ยเอ้ย ขอร้องละอย่า
โอ้ไม่
ซาร่า ไม่เป็นไรเอามือออกก่อนลูกพ่อรู้ลูกพ่อรู้ ฟังพ่อนะพ่อรู้ว่ามันเจ็บแต่มันจะไม่เป็นอะไรอยู่กับพ่อนะลูก เอาละพ่อจะอุ้มหนูขึ้นนะพ่อรู้ว่าหนูเจ็บ ไม่เอาหน้ายายหนูขอร้องละ พ่อรู้ลูกพ่อรู้ ซาร่า ลูกรัก อย่าทำแบบนี้กับพ่อสิลูกไม่เอาหน้า ไม่ ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่ขอร้อง โอ้พระเจ้า ขอร้องเลยอย่าทำแบบนี้เลยไม่พระเจ้า
มีการยืนยันยอดผู้เสียชีวิตเกิน 200 คนแล้ว รัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
มีศพเป็นร้อยๆเรียงกันตามถนน
ทั่วโลกตื่นตระหนกหลังจากมีรายงานหลุดมาจากองค์การอนามัยโลกว่าการทดสอบวัคซีนตัวล่าสุดล้มเหลว
เมื่อราชการหมดอำนาจแล้วเราสามารถที่จะเริ่มทำในสิ่งที่จำเป็น
ลอสแองเจลิสเป็นรัฐล่าสุดที่ประกาศใช้กฎอัยการศึก ผู้พำนักทุกคนจำเป็นต้องรายงานต่อหน่วยกักกันของตน เกิดการจลาจลอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 และเสบียงหน้าหนาวก็ลดต่ำลงมากที่สุด
ที่เรียกตัวเองว่าไฟเออร์ฟลายอาจเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีทั้งสองครั้ง
ฝ่ายโฆษกเรียกร้องให้ทุกหน่วยงานของรัฐถอนกำลังออกไป
การประท้วงตามมาด้วยการประหารผู้ต้องสงสัยว่าเป็นกลุ่มไฟเออร์ฟลาย
คุณยังลุกขึ้นมาพร้อมกับเราได้ จำไว้ว่าหากคุณหลงทางในความมืดมองหาแสงสว่าง เชื่อมั่นในไฟเออร์ฟลาย
กำลังไป
เช้านี้เป็นไงบ้าง
เอาไหม
ไม่ละฉันไม่เอา
มีข่าวน่าสนใจมาฝากนะ
เธอไปไหนมาเทส
เขตเวสต์เอนด์ นี่เราต้องไปส่งของนะ
เราต้องไปส่งของ
ก็นะ จำไม่ได้หรอว่านายไม่อยากให้มายุ่งนะ
งั้นฉันขอเดานะ ข้อตกลงพังไม่เป็นท่าแล้วลูกค้าก็หนีไปพร้อมยาของเรางั้นใช่ไหม
<laughs> ไปได้สวยไม่มีสะดุดต่างหากแล้ว ได้บัตรอาหารไว้กินอีก 2-3 เดือนแบบชิวๆ
จะอธิบายนี่ไหม
ตอนกำลังกลับมานี่มีพวกเวร2 คนมาเข้าหลังนะจบไหม แล้วมันก็มาต่อยถูกจุดบ้างอะไรบ้างแต่ ฟังนะฉันจัดการไปแล้ว
มานี่เลย แล้วพวกเวรนั่นยังตามมาอยู่ไหม
<laughs> อันนี้ฮาดีวะ
พอจะรู้บ้างไหมว่าพวกมันเป็นใคร
ฟังนะพวกมันก็แค่พวกไร้ตัวตนพวกมันไม่สำคัญอะไรหรอก ที่สำคัญคือไอเวรโรเบิร์ตส่งพวกมันมา
โรเบิร์ตเรานั่นเหรอ
มันรู้ว่าเราตามล่ามันอยู่ มันคิดได้แล้วว่าต้องเก็บเราก่อน
ไอ้หานั่นมันแสนรู้นักนะ
ไม่ มันยังแสนรู้ไม่พอ ฉันรู้ว่ามันซ่อนอยู่ไหน
ถามจริงเหรอวะ
โกดังเก่าในเขต5ไม่รู้นะว่าจะอยู่นานไหม
งั้นก็พร้อมแล้วไปเลยไหม
อย่างนี้ยิ่งดีเลย